ปุ๋ยแพงครับปีนี้ เล่นขี้งัวปีนี้พี่น้อง ใส่ปีนี้งามปีหน้า เนี่ย บางคนก็เอาขี้ไก่ขี้ไก่ก็ง่ายดีครับ อันนี้ไปเหมาคอกได้ ได้สองหกล้อ เหมาคอกมาเจ็ดพัน ค่าแรงเบิดหลายกว่าขี้งัว ทั้งขึ้นทั้งลง เงาพูนกองขี้งัว ได้สองหกล้ออีกหกล้อหนึ่งไปไว้ป่ายางไงพี่น้อง ใส่ปีนี้งามปีหน้าอันนี้ยางกรีดปีซีครับเบิ่ง อันนี้ติดไปอยู่ค่ะยางบ่ออกเลยพี่น้องสุดยอดแห้ง จะแม่นคัก อยู่ค่าเนี่ย กินไก่อีหลีพี่น้องยางบ่ออกทั้งสี่ร่อง สู้ราคาไม่ไหวงามปีหน้าก็ยอม <laughs> ใส่ปีนี้งามปีหน้า นี่แหละครับปุ๋ยคอกก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ อันมีเงินใส่เคมีพร้อมมากี่ไร่สิบห้าไร่ก็อย่าให้มันขาดสิบถุงเด้อพี่น้อง ปกติก็สิบห้าห้ายี่สิบครับกำลังพอดีเนาะพี่น้องนักไทย ผลผลิต ตรวจจัดอาจารย์นักดนตรี เบิ่งความถี่ความห่างพี่น้องพอแนมเห็นบ่